ผมผมเกริ่นๆก่อนเลยนะครับเราได้นะครับยันนะครับผ้ายันจาก เอ่อ เรียกเรียกเราเรียกติดปากกันว่าเจ้าคุณธงชัย
ท่าน ใช่ค่ะ
นะครับแต่ท่านเป็นสมเด็จแล้วนะตอนนี้เป็นสมเด็จทุน
ค่ะ
ธงชัยนะครับจากวัดไตรมิตร
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นยันเลสเตอร์นะครับผมเคยได้ยินมานานและเพิ่งจะเห็นของจริงวันนี้ครับ
แล้วก็มีของจากอดีตผบตรด้วยนะคะ
ใช่ครับเราได้ภาพมาจากท่าน พลตำรวจเอกดรเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับได้มอบให้กับเรามากับมือนะครับเพื่อ
ค่ะ
ให้กับท่านนะครับที่ประมูลได้ไปนะครับบอกเลยว่าเป็นภาพที่หาไม่ได้นะครับแล้ว
เริ่มต้นประมูลที่เท่าไหร่คะเนี่ยพอจะมีในใจไหม
ยังไม่ทราบครับ ยังไม่บอกสิครับเออ
อ๋อยังไม่บอก
บอกก็รู้หมดสินะครับแล้วสุดท้ายไฮไลท์เลยนะครับมียันจากท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับ ยันแผ่นนี้นะครับถ้าลูกศิษย์จะบูชาเนี่ยหรือจะ ไปขอเช่าอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับต้องรอนะครับรออาจารย์ เอ่อเพราะคิวท่านเยอะมากนะครับ
สวยมากค่ะ
เท่าผมเลยนะฮะ ยันนี้เรียกว่า เรียกว่าเอ่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับจากท่านอาจารย์ไพโรจน์นะครับเดี๋ยวผมจะมี วี ที อาร์ ให้ดูนะครับว่าเราได้มาอย่างไรนะครับและท่านอาจารย์เซ็นให้ผมสดๆนะครับเพื่อมาวันนี้นะครับผมบอกได้ว่ายันอันนี้นะครับ พี่สมจิตจงจอหอนะครับ ได้ไปนะครับก็มูลค่า หนึ่งแสนบาท นะครับแล้วยันแผ่นนี้นะครับ ยันรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับเป็นเงินทองและก็นาค นะครับ แผ่นหนึ่งไปอยู่ที่พี่สมจิตนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเงินนะครับ รุ่นเงิน นะครับอยู่ที่นี่นะครับ อีกแผ่นหนึ่ง อยู่ไหนไม่ทราบครับแต่มีสามแผ่นในโลก นะครับลูกศิษย์ ถ้าจะเช่าแผ่นนี้ก็หนึ่งแสนบาท นะครับวันนี้ท่านอาจารย์ไพโรจน์ให้เรามานะครับ ดูครับดูด้านล่างครับดูด้านล่างลายเซ็น เดี๋ยวผมยกให้ครับอ่าลาย
ต้องดูจากจอ
ลายเซ็นท่านอาจารย์
ด้านด้านหลังนี้ดูจากจอได้เลยนะคะ
นะครับดูดูจากจอนะผมบังจอไหม
ค่ะ
อ่านะครับลายเซ็นท่านอาจารย์ไพโรจน์อยู่ด้านล่างเดี๋ยวเรามี วี ที อาร์ ให้ดูครับว่า เราได้มายังไงแล้วท่านที่ประมูลได้นะครับสามารถนำภาพนี้นะครับ พาเข้าเดี๋ยวผมพาเข้าพบท่านอาจารย์ไพโรจน์ นะครับไปเซ็นวันเดือนปีเกิดท่านนะครับเกิดวันไหนอะไรยังไงจะได้ถูกโฉลก นะครับเข้าพบอาจารย์ไพโรจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าพบยากมาก ครับอันนี้ใครอ่ะ อ๋อช่วยถือนะครับ
แค่แค่คนสวยใช่ไหม
อืม คนสวย นี่นะครับเซตนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะประมูลนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญได้นะฮะ เรียนเชิญได้ นะครับ นี่นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยลายเซ็นท่านอาจารย์ นะครับแล้วตรงนี้อาจารย์เซ็นให้เราสดๆเดี๋ยวเรามี วี ที อาร์ ให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ พร้อมยังครับข้างบน สักครู่นะครับเครื่องดนตรีมันเปียกน้ำนะครับไม่ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
เปียกน้ำมนต์เปียกน้ำมนต์
เปียกเปียกน้ำมนต์ครับน้ำมนต์ฮะ
ไม่ใช่เปียกน้ำ รดน้ำมนต์เยอะมาก
โอ้โหอะไรอะข้างหลังอะ ลายลาย
มาแล้วนะคะสาวรำวงเรานะคะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ อันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ทุกท่านนะคะได้รับชม วี ที อาร์
พี่ลุงครับเดี๋ยวขอ
ใช่ไหมคะ
วี ที อาร์ อันที่สามนะครับจากท่านอาจารย์ไพโรจน์นะครับ เปิดเสียงด้วยครับขอ วี ที อาร์ ก่อนเลยครับเดี๋ยวชมจอด้านหลังนะครับว่าเราได้ยันมาอย่างไรครับ ขอเสียงด้วยครับ มาพบท่านอาจารย์ไพโรจน์นะครับ ครับและยันอันนี้นะครับที่สมจิตก็มีนะครับก็อยากจะถามที่สมจิตว่าได้ยันไปแล้วเกิดมีเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับอาจารย์เมตตานะครับเขียนยันให้ไปสามแผ่นนะครับให้ผมหนึ่งแผ่นห้าสิบเซน
ครับ
หนึ่งเมตรให้กับครอบครัวแล้วก็ห้าสิบเซนให้กับภรรยาก็ต้องบอกครับว่าครอบครัวตอนนี้มีความสุขมากแล้วก็ผมเองก็มีการงานที่เยอะขึ้น
ครับ นี่นะครับ
ตาทิพย์นะครับ
อาจารย์เซ็นให้สดๆเลยนะฮะ
สัมผัสออกมาที่เห็นเงินเห็นทองเห็น
ที่
เดี๋ยว
ถ้าบูชาปกติ ครับทีนี้ต้องใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างเยอะครับก็เลยจัดงานรำวงย้อนยุคเพื่อหารายได้พวกเราในนามกตรสภ.ปากเกร็ดนะครับ
ครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณ นะครับท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชานะครับจากมหายันรวยนะครับดอนเมือง
นอนเมืองครับ
ก็กราบ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับเอาไปโชคดีโชคดี
ครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่มหายันรวยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มาพบท่านอาจารย์ไพโรจน์นะครับ ครับและยันอันนี้นะครับที่สมจิตก็มีนะครับก็อยากจะถามที่สมจิตว่าได้ยันไปแล้วเกิดมีเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับอาจารย์เมตตานะครับเขียนยันให้ไปสามแผ่นนะครับให้ผมหนึ่งแผ่นห้าสิบเซน
ครับ
หนึ่งเมตรให้กับครอบครัวแล้วก็ห้าสิบเซนให้กับภรรยาก็ต้องบอกครับว่าครอบครัวตอนนี้มีความสุขมากแล้วก็ผมเองก็มีการงานที่เยอะขึ้น
ครับ เราเริ่มประมูลพี่ก๊อฟครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับผมครับผม
ครับเชิญเลยครับอ่าหนูเถิบไปกลางเวทีลูกเถิบไป เถิบไปลูกโอ้ยสองคนหน้านะถือให้ดีนะลูกนะอันนั้นแพงนะลูกนะ
สวัสดีครับ
ครับ เซตที่หนึ่งเป็นอะไรครับ นะครับเอาสองก่อนเลย
โอเคครับ
นะครับอันนี้เป็นยันสามแผ่นด้านนี้นะครับเป็นยันจาก สมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสตอรี่เนี่ยต้องให้ท่านประธานนะครับ จริงๆแล้วท่านประธาน เชิญเชิญท่านประธานดีไหมครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับ นะครับ มันบังจอด้านหลังนะจอด้านข้างเปิดได้ไหมครับพี่ลุง ครับเดี๋ยวท่านอาจารย์จะบอกครับว่าพิเศษยังไง
เอ่อ อันนี้คือธงเลสของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะฮะซึ่งท่านสมเด็จเมตตาเซ็นอักขระ ที่ตัวพยัญชนะให้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่สี่ นะฮะเพื่อจะให้มาประมูลในงานวันนี้นะฮะโดยจะดูจาก วี ที อาร์ ที่สมเด็จ ทรงเมตตาเจิมอักขระทั้ง สามแผ่นเลย เอ่อวัตถุประสงค์ของวัดธงอันเนี้ย คือครั้งหนึ่งที่สมเด็จเจ้าคุณธงชัยไป เหยียบสนามเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ทำให้เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะส่วนอันนี้ก็พระนารายณ์ทรงครุฑอันนี้คือท่านเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑประทับพระราหูซึ่งช่วงเนี้ย ราหูเข้านะฮะใครมีไว้บูชาก็จะเป็นสิริมงคลกับ ทุกท่านนะฮะแล้วก็อันนี้ก็ พระนาคปกประทับพระราหูเหมือนกัน มีลายเซ็นของสมเด็จเจ้าคุณธงชัยทั้ง ทั้งหมดเลยนะฮะก็ท่านก็เมตตาให้มาประมูลในงานนี้รายได้ก็เข้ากองทุนของกตลสภ.ปากเกร็ดครับ อันนี้เดี๋ยวผมกล่าวนิดนึงนะฮะ หาเช่าไม่มี ถ้าอยากจะได้ต้องไปกราบสมเด็จด้วยตนเองนะฮะซึ่งโอกาสก็อย่างที่พี่น้องทราบว่า จะกราบสมเด็จเนี่ยเป็นอะไรที่ก็ค่อนข้าง ลำบากเนื่องจากท่านมีภารกิจเยอะ วันนี้ผมก็เลยขอเป็นการส่วนตัวอันนี้เริ่มต้นที่พร้อมกรอบนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะอันนี้เริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับส่วนอันนี้ พยัญพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหูเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะต่ออันนะส่วนอันนี้เริ่มต้นด้วย สี่พัน บาทนะฮะก็ สี่พัน ห้าพัน หมื่นห้าพัน นะครับท่านใดที่จะมีไว้บูชาก็เรียน ช่วยประมูลด้วยนะครับครับ
เอาอย่างนี้พี่ วันนี้ท่านไหนๆท่านก็ให้มาแล้ว เอาเซตนี้เลยนะครับหนึ่งสองสามเนี่ยอ่าเซตนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ดีครับท่าน
ทั้งเซตดีกว่าครับ นะครับ
ก็เริ่มต้นที่สามหมื่นแล้วกันนะฮะเซตนี้นะฮะทั้งหมดเลยสามหมื่นบาท สามกรอบนะฮะ
พี่ก๊อฟ
สามกรอบ
สามหมื่นบาทครับ
ครับ
ท่านใดสนใจเซตนี้ครับจาก สมเด็จธงชัยนะครับ
ชูสามกรอบนี้ขึ้นมาสูงนิดนึงครับสูงนิดนึง
วัดวัดไตรมิตรนะครับวัดไตรมิตร
ครับสามกรอบนี้คือหนึ่งชุดนะฮะ
ยกมือครับยกมือเดี๋ยวผมลงไปหาครับ
รายได้ไม่ไปไหนครับ เรามาช่วยสภกัน
ยกมือครับ สามหมื่นบาทนะครับเริ่มต้นนะครับ
ครับ เริ่มประมูลครับ
มีไหมครับ
ยกมือได้เลยครับอาโนครับ คุณอาโนช่วยดูข้างล่างหน่อยครับ
มีไหมครับ มีไหมครับสามหมื่นบาทครับเซตนี้ครับเซตแรก ท่านท่านพี่เดี๋ยวยกมือครับ
ครับมองเห็นนะฮะมองเห็น
ไฟสว่างมาก เซตนี้นะครับรับไปทั้งหมดเอ่อสาม
ทั้งเซตเลยทั้งเซต
สามสามยันเลยนะฮะ ยันทั้งสามนี่นะครับ
ครับ ท่านใดครับยกมือได้เลยนะครับยกมือได้เลยครับ
ตรงนู้นตรงนู้นยก เสียชัยครับใครยกมือครับ ตรงไหนครับ ใครยกมือตรงนั้นอ่ะ
อโนโนวิ่งมาอโนดูดูหน่อย
อ๋อเรียกเรียกผมเดี๋ยวผมลงไปครับสักครู่ นะครับสามหมื่นบาทมีไหมครับ
เดินขึ้นขึ้นมาข้างหน้าเลยข้างมา
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่มีแล้วเก็บ
น้องน้องเดินขึ้นมาข้างหน้าเลย
ผมผมอยากได้อยู่แล้ว <laughs> นะครับสามหมื่นบาทนะครับเซตเซตนี้
ครับ มีไหมครับมีไหมครับ
มีไหมครับสามหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง มีไหมครับสามหมื่นบาทครั้งที่สอง สองสามหมื่นบาทครั้งที่สอง มีไหมครับ อันนี้ยันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ
ครับ
ล้ำค่ามากนะครับมีไหมครับ
ท่านใดฮะยกมือได้เลยนะครับ
โอเคครับงั้น เราเก็บครับเก็บ ถอยหลังเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ท่านใด ชื่นชอบนะครับอยากได้เพื่อเป็นสิริมงคลติดต่อท่านประธานผมได้นะครับ
หลังเวทีครับ
นะครับ มาถึงเซตที่หนึ่งนะครับเซตที่หนึ่งเชิญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์หนูหนูไม่ใช่หนู
เดี๋ยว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 น้องน้องนุ่น
ทองมานะครับ หนูสาวๆสวยๆมา
ช่วยแกะเลย น้องน้องไปช่วยถือหน่อยเร็วมา มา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 เลย
นะครับเซตนี้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเอ่อ
ช่วยพี่ก็ถือหน่อย เอาไป
เอ่อในหลวงเรานะครับทรงผนวดนะครับ
รัชกาลที่เก้าทรงผนวดครับ
ซึ่งภาพนี้นะครับได้รับมอบมาจากท่าน
แกะ แกะเลย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ นะครับคุณเค้กไปรับมานะครับ ภาพนี้นะครับ เราเริ่มต้นที่ แปดพันเก้าร้อย บาท
ครับ แปดพันเก้าร้อยบาทครับ
แปดพันเก้าร้อยบาท นะครับคุณเค้กไปรับมาจากมือ ท่านนี่นะครับเนี่ยภาพอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังที่ วี ที อาร์ นะครับ รับมาจากรับมอบมาจากท่าน เสรีพิสุทธิ์นะครับ รูปนี้นะครับ แปดพันเก้าร้อย ครับท่านใดมี สนใจ
ยกมือได้เลยนะครับยกมือได้เลยนะครับ มีไหมครับมีไหมครับ
หรือผมหรือผมต้องแกะบับเบิ้ลออก
เออท่าทางจะมองไม่เห็น
ข้างหลังพร้อมแล้วบอกนะครับ มองเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับตามตามบนจอ วี ที อาร์ เลยนะครับ นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทครั้งที่หนึ่ง แปดพันเก้าร้อย ครั้งที่ สอง แปดพันเก้าร้อย ครั้งที่ สามครับเงียบ เงียบกิ๊บ โอเค เชิญเก็บหนู ถอยหลังครับ
ยังยังเปิดไม่ได้เลย
ยังยังไม่ได้เปิด
ถอยซะละ
ข้างหลังพร้อมบอกนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
สุดท้ายครับสุดท้ายอันนี้ครับ
ตอนนี้เรามาขั้นรายการ
เชิญตรงนี้นะครับ
บนเวทีพร้อมนะครับ
เชิญตรงนี้เลยครับ
บนเวทีพร้อมนะครับ
นะครับอันนี้เป็นจากมหายันรวยนะครับท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชานะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับดูจาก วี ที อาร์ แล้วนะครับแผ่นนี้ หนึ่งแสน บาทนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ให้เรามานะครับเพื่อสมทบทุนกับสภ.ปากเกร็ด นะครับอาจารย์บอกว่า เริ่มต้นที่ สาม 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 สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ครับเริ่มต้นที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ ท่านใดสนใจนะครับมีมากกว่า สามหมื่นสามพัน ไหมครับ ยกมือครับ
ได้เลยนะครับ
นะครับ
สามหมื่นสามพันสามร้อย
ต้องจอง
สามสิบสาม บาทเริ่มต้นครับ
ต้องจองนานนะครับกว่าจะได้ นะครับจากท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาท่านใดที่รู้จักท่านนะจะรู้นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสิริมงคลนะครับซึ่งเป็น รุ่นพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะ
ทางด้านซ้ายครับมีไหมครับพยายามจะมองอยู่
มีไหมครับ เงียบกริบ นะครับ สามสามสามหนึ่ง สามหมื่นสามสอง เงียบกริบมีไหมครับ ครับผม เท่าไหร่ครับท่านรอง
มีไหมครับ
นะครับ ภาพนี้มูลค่าที่ลูกศิษย์เช่ากันนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับซึ่งพี่ สมจิตจงจอหอนะครับรับไปแล้วนะครับหนึ่งแสนบาท นะครับและอันนี้เป็นอันที่สองนะครับที่ อาจารย์ท่านเขียนขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ มีไหมครับ สามหมื่นสามพัน สามร้อยสามสิบสาม
ครับผม สามหมื่นสี่นะครับ
สามหมื่นสี่พันเหรอครับ
ครับท่านรองเอส
ตามนั้นเลยป่ะครับ
สามหมื่นสี่
ท่านได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ผมให้ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้จะไปแจ้งอาจารย์ครับ
โอเค
นะครับท่านรองเอสนะครับเปิดมา สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับโอ้โหรองปอของเราในสุดยอด
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือให้รองเอสหน่อยครับ
เดี๋ยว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 ท่านประธานครับว่าไงครับ
ยังไม่ได้นะยังไม่ได้นะ สามหมื่นสี่ยังไม่ได้ครับ
ท่าน
ท่านประธานว่าไงครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับโต๊ะ วี พี ครับ สามหมื่นหกพัน นะครับ ทำไมถูกถูกนะ
มามามาข้างซ้ายหน่อยงานมาข้างซ้ายหน่อย
งานมอเตอร์ไซค์ผมนี่แสนหนึ่งแย่งกันตาย นะครับ สามหมื่นหกพันบาท
ครับตอนนี้อยู่ที่ท่านประธานครับ
สามหมื่นหกพัน บาทนะครับมีท่านใดมากกว่านี้ไหมครับ
อาหารกา
มีไหมครับ
ฝั่งนี้หน่อย
สามหมื่นหกพัน บาทครับ สามหมื่นหกพัน บาทครั้งที่หนึ่ง มีไหมครับ ยกมือสูงๆครับสาม
ว่าไงครับ
สามหมื่นหกครั้งที่สอง
เดี๋ยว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  ครับผมผมเห็นยกมืออยู่ทางนั้นครับว่าไงครับ สี่หมื่นบาทครับ
สี่หมื่นบาทครับ
คุณคุณอะไรนะคุณอะไรนะครับ คุณโนวิ่งหน่อยครับ
เดี๋ยวผมไปเอง
เอาไปเองเชิญเลย ชื่อชื่อชื่อขอชื่อนะครับ
ฮะ ฮะ
อาโนนุ่นขวามือนั่น
พี่เปิ้ลสวัสดีครับพี่เปิ้ลสี่หมื่นบาทครับทางนี้ครับสี่หมื่นบาท
เอาแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ท่าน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 เอสครับ ท่านเอสครับสี่มือแล้ว
พี่เปิ้ลสี่ สี่หมื่นแล้วครับพี่เปิ้ลครับ
ครับท่านประธานครับ
ทางนี้ครับอ่า
ประธานกกตรเรา
สี่สี่หมื่น สี่หมื่นอยู่ตรงนี้ครับ
คุณเปิ้ลนะฮะ
มีมีมากกว่าสี่หมื่นไหมครับ
ครับ
สี่หมื่น ครั้งที่หนึ่ง
ด้านหลังมีไหมครับ
สี่หมื่นครั้งที่หนึ่งผมบอกให้ว่าภาพนี้นะครับถ้าอยากได้ต้องรอนะครับ อาจารย์ ไม่ทำแล้วนะฮะมีสามภาพในโลก
ตอนนี้อยู่คุณเปิ้ลนะครับคุณเปิ้ล
คุณเปิ้ลนะครับ สี่หมื่นบาทครับ
ทางด้านขวามีไหมครับขวาครับ
สี่หมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งแล้ว
เห็นไหมครับ มันเดี๋ยวเวลามันนาน
ครับครับ
สี่หมื่นบาทครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง มีครับมีครับ คุณเลยนะฮะ
คุณเจนโต๊ะคุณเจน
คุณเจนครับ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองคุณเลยครับ ขอขอเชิญอโนทางนี้หน่อยครับ
คุณเจนโต๊ะคุณเจน
โต๊ะคุณเจนนะฮะคุณเลยนะฮะ ณปทุมคาเฟ่ สี่หมื่นสองครับ
โอ้สปอนเยอะสปอนเซอร์ใหญ่ผม
ณปทุมคาเฟ่มาแล้วครับว่างๆก็ไปรับประทานอาหารครับเป็นสปอนเซอร์ผมด้วยยังไม่พอมาประมูลรูปท่านอาจารย์ไพโรจน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ณปทุมคาเฟ่อยู่ที่สี่หมื่นสองแล้วครับ
นาดานาดาก็มาครับ
คุณเปิ้ลครับ
เรือนละดาก็มา
เอาเรือนรัตดาก็มาแล้วฮะ
ณปทุมคาเฟ่ครับที่มีรถไฟวิ่งอยู่ในนาครับเรือนละดาท่องเที่ยววิถีไทยก็มาครับนั่งอยู่ด้วยกัน
อ๋อครับโอ้ขอบพระคุณมากครับ
คุณเปิ้ลว่าไงครับ สี่หมื่นสองพันบาท
ดนตรีพร้อมบอกนะครับดนตรีพร้อมบอกนะครับ
ยกมืออีกแล้วกู ยกมืออีกแล้ว
ว่าไงครับฝั่งซ้ายครับ
คุณเปิ้ลยกมือครับ
มาแล้วครับมาว่าไงครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับคุณเปิ้ลครับ สี่หมื่นห้าพันบาท
คุณ คุณอะไร
คุณเปิ้ลครับที่เดิม
คุณเปิ้ลในสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
ตอนเราต้องเร่งเวลาแล้วครับ
เราต้องเร่งเวลาเลย
ดนตรีเริ่มพร้อมแล้วครับ ตอนนี้สี่หมื่นห้าครับยังครับอาจารย์ไพโรจน์
สี่หมื่นห้าครับ
ว่าไงครับพี่
ณปทุมณปทุม
ว่าไงครับ มันสนุกตรงนี้เลยครับ แหมปลื้มใจแทนกกตรปทุม ทางสภ.ปากเกร็ดนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณเปิ้ลนะครับทางนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะทางนักประทุมท่านประชุมแป๊บหนึ่ง
อยากได้แล้วดิ
ข้างหลังเป็นไงครับ ดนตรีเริ่มพร้อมแล้วครับ
สี่หมื่นห้าพัน บาทนับหนึ่งครับจากคุณเปิ้ลนะครับ
ดนตรีพร้อมแล้วครับตอนนี้นับหนึ่งแล้วนะครับ
ต้องเร่งนะครับ
ครับ
มีไหมครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนับสองครับ
นับสองแล้วนะครับ
สองนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนับสามครับขอบคุณคุณเปิ้ลครับขอบคุณครับ
ครั้งที่สามครับขอเสียงปรบมือให้คุณเปิ้ลครับขอกราบขอบพระคุณครับ
เชิญ เชิญคุณเปิ้ลนะครับ
ขอบพระคุณแทนนะ
เชิญคุณเปิ้ลรับรับบนเวทีเลยนะครับ
ครับ
เชิญครับ ถูกมากอ่ะงานมอเตอร์ไซค์ผมผมประมูลแสนกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวเชิญ
งานนี้สี่หมื่นห้าคุณเปิ้ลเป็นผู้โชคดีระวังครับ โชคดีที่สุดนะครับ เชิญท่านประธานครับ มอบ มอบเลยครับเอากลับบ้านได้เลยนะครับ ไปที่สำนักต้องรอนะครับมีตังก็ซื้อไม่ได้นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเปิ้ลนะครับเดี๋ยว ให้ท่านประธานนะครับมอบ นะครับแล้วหลังจากนี้นะคุณเปิ้ลจะไปที่มหายันรวยนะครับเพื่อไป ให้อาจารย์เซ็นวันเดือนปีเกิดเพิ่มนะครับจะได้แมทช์ครับจะได้เฮงๆรวยๆนะครับอันนี้เป็นยันห้าพระองค์ เอพัทเลสซิ่งโฮม อ๋อสปอนเซอร์ใหญ่เราด้วย อ๋อครับขอบคุณคุณเปิ้ลครับเป็นสปอนเซอร์เราด้วยครับเป็นผู้ใหญ่ใจดี เอพัทอะไรซิ่งโฮม ขอบคุณคุณเปิ้ลมากครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับแล้วก็ได้ยันนะครับจากท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชานะครับ ขอบคุณคุณเปิ้ลครับ ครับ ครับ
จากจาก A พัท Nursing Home ใช่ไหมคะ
เชิญที่โต๊ะ เอพัทครับขอบคุณคุณเปิ้ลมากครับกราบขอบพระคุณจริงๆครับขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณเปิ้ลด้วยครับ
ค่ะ
สุดยอด ถูกที่สุด สี่หมื่นห้าพัน ถูกมาก โอเคครับตอนนี้เรา
วงดนตรีพร้อมแล้ว
พบกับ วง พี พี แบน รอบแรกเชิญครับรอบฟรีครับท่านใดที่มีพวงมาลัยเชิญขึ้นเวทีได้เลยครับ